โอเคทุกคนคือตอนนี้น้องดีมกับแม่เวิร์นและน้องด้า
เอ๊ะพลาด
อ่ากำลังสิไปจองห้องพักให้ เอฟ ซี อ่า
หลายค่ะ
จากยู เอส เอ จาก ยู เอส เอ เนาะซึ่งจะจองให้แม่ตู้
ดูมันจะเที่ยว
แม่แม่ตู้เพิ่นสิมาเที่ยวล้องชานแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกของเฮียน้องดีมกับอ่าแม่เวิร์นน้องด้าก็เลยว่าสิไปจองไว้เนาะ
และถ้าฮอดมาแม่พยันติด
อ๋อ
เบิ่งลงนะ
ย่านอันบาดบาดอันเพิ่นมาแล้วย่านอันห้องห้องพักห้องอย่างเต็มแม่เวิร์นก็เลยสิไปจองไว้ให้ล่วงหน้า
แถวนี้ร้านก็จะขายมงไม้ไล่หลาย
นี่ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป แม่สิไปจองอันฮะอันบ้านพักที่ใส่กันเดี๋ยวติดตามชมไปนำกันนะแม่เนาะ
แม่ว่าแม่ค่ะภาพไล่คุณละแล้วเพิ่นแนะนำให้แม่ไปเบิ่งบ้านพักหลังหนึ่งว่า
อ๋อเพื่อนก็แบบแม่กำลังปรึกษาคนแล้วแล้วเพื่อนอันแล้วเพื่อนก็บอกแม่ไปเบิ่งห้องพักบอนหนึ่งเนาะเดี๋ยวน้องดีมก็น้องดีมก็ยังบ่ฮู้ซ้ำว่าตอนนี้แม่เวิร์นสิไปห้องพักบ่ไหนเดี๋ยวก็รอติดตามชมไปนำกันเนาะ
ต้องมาสามคน
บ้านพัก บ้านพักในตัวเมืองในตัวเมืองเขตชนบท
อ๋อบ้านพักในตัวเมืองอ่านเขตชนบทว่าซั่น
เป็นแนวใดไปเบิ่งเนาะ
เอาดู
อันนี้ก็แม่นเพื่อนแม่นบ่แม่
จะมาพักอีกหนึ่งคือ
มามาหนึ่งคืนว่ะ
เออแต่ว่า
อันนั้นก็แม่นบ่ห้องพักเมื่อกี้น่ะ
อ่า ว่าแม่เนาะก็บอกว่าแม่เดี๋ยวแม่ไปเขาไปเขาไปเบิ่งบ่อน
แม่น
บ่อนที่วิวดีๆบ่อนนะ
ไปเบิ่งวิวที่ดีติ
เอ้ ยวิวดีๆจากนั้นน้องได้สิลอยมานอนเจ้าคืนเลย
เอ้ย โอเค
อันพัก
นี่ตอนนี้เหรอแม่บ่ได้ขี่เข้าทางนี้หรอ
อันนี้คงเหียน
เอ้ยนี่หรอบ่พักอยู่นี่หรอแม่
มีบ้านพักแล้วก็มีบ้านพักนะ
โรงงานน้ำดื่ม
มีโรงงานน้ำดื่มมี
นี่อันนี้จะแบบห้องงานน้ำดื่มเราเป็นห้องพักเลยเนาะแต่บ่แม่นบ่นี่ที่
น้ำ
<laughs> ที่เพิ่นสิไปจองแม่นบ่แม่
ไปเบิ่งแม่น่ะสิไปเบิ่งว่า สิไปเบิ่งบ่อนแม่ว่าสิไปเบิ่งนี่นะเนาะภายหลังไปฮอดแล้วแม่สิหาวิดีโอให้เพิ่นเบิ่งสิถ่ายวิดีโอให้เพิ่นเบิ่ง
อ๋อโอเค
อ่ะโอเคบอก
เดี๋ยวเดินทางไปกันเลย ตอนเช้าแม่เมฆหมอกทุกคนอ้อมตามภูแบบงามงาม
มันจะนอนคืนวันอาทิตย์ว่ะ
ฮะ
มันนอนคืนวันอาทิตย์เนาะมันมาวันอาทิตย์ต้องนอนคืนวันอาทิตย์
แล้วเมื่อจันทร์เพิ่นเมื่อวะ
จันทร์เพิ่นกลับ
กลับไหวเลย
เพิ่นก็มีเวียกไปไล่บ่อนเด้
อ๋อ
ไล่บุญ
สายบุญ
เพิ่นเป็นไล่บุญ
เลย แม่เมื่อกี้แม่ว่าอย่างเกาะ
อ้าว ว่าสิมาแม่ใส่น้ำมันนะคือว่าอันกายปั๊มแล้วมันเฮ็ดเลยน้ำมันสิบ่หมดไป
<laughs> อ้าวหมดกลางทางกันแล้ว
หมดกาก็คนลูกพากันเปลี่ยนกันตุ๊ก
เบิ่ง
เข้มแดงอ่ะ
<laughs> แดงเลย
อืมลงอยู่เนี่ยว่าที่แม่ปั๊มนั่นอย่างว่ามา
บ่มีปั๊มน้ำมันเหรอแถวนี้
ที่แม่ปั๊มผัดนะ
บ่มีแล้ว
มีแถวเทิงคุณไหมเนาะ แต่เทิงอีกเคยมี
แม่ความลูกกับ
รถมี
ลูกไว้ลงนักเปิดแล้วก็
หาจะไปดิ
อืมหาแต่มาฮับ
เกินไป
เอ้าก็จะมาหาเราเห็นอยู่อันของหลวงก่อนดิ
ตอนนี้ก็มาอยู่แถวนี้แล้วฮานเอ้ยบ่แม่นฮานแต่เพิ่นเอารถนี้มาแปลงไว้เนาะ แม่สิพาไปแถวไหนว่าอู้
งานพักสัตว์อย่างเงี้ยเห็นบ่
ฮะ
พักพัก
มองพักซาลูนี่
บ้านพักสรุณี
เข้าไปเบิ่ง
เข้าทางไหนล่ะมีบ้านพักสรุณี
ของคุณห้องค่ะนี่
ห้อมนี่หวะ
อืมนี่ดิมตอนน้องมาตีกลองนั่นได้กินข้าวหานะหานี่กับหานั่นดิ
อ๋อ นี่หวะ
อืม หาได้กินข้าวหานี่แหละ ข้าวหาน่ะ มาสองมือได้กินสองหา
แม่เวิร์นพามาเบิ่งบ้านพักสารุณี สารุณี อันนี้เพิ่นน่าจะ ตากผ้าอันนั้น
คนเต็มแล้วสิบอก
อืม
ที่อยู่ไม่ค่อยดีสิบอก
งามอยู่แหละ
แต่มาสลายก็เห็นกระเจ้ามาตลอด
เอาแม่สิจอดรถไว้ไส
เจอจี
เอี้ยวไปเอี้ยวมา
รู้ไหมยัง
นี่เฮ้ยบ้านพัก ตอนนี้เรามาอยู่บ้านพักสารุณีนะคะ ทุกคนอืมอยากจะให้เบิ่ง เป็นขั้นไหนขึ้นแบบนั้นเลย เอาแม่ไม่สิจอดรถไว้ใส่คือไม่จอดแถวห่มนี่เอา นี่เท่านี้สิเป็นขั้นได ขึ้น ผมก็ยุ่ง ไปเสือกเหงาหลุด แม่เวิร์นไปจอดรถอยู่พูนอันนั้นไปสิตากบนอยู่บนนอน บ้านพักสารุณี เพิ่นว่าสิติดแอร์ทุกห้องเลยเนาะ นี่ ตอนนี้เว้ยตอนนี้แม่ก็สิโทรถามเพิ่น เพิ่นบ่ให้เข้าไปเบิ่งห้องว่ะ
เอื้อยอันนั้น
ว่าห้องเป็นจั่งใด
ฮัลโหลสบายดีแม่ อ่า ตอนนี้ลูกหันมาอันฮอดบ้อนว่าอันที่บ้านพักใช่แม่เบิ้งว่าแม่มักบ่นะแต่ว่าอันลูกถามหลายคนเขาก็มีแต่อันบ้านพักอันนี้แหละอ้าวมีวิวมีเดินกว้างมีอะไรดีประมาณนี้นะ อันเลยนะบ้านพักเนี่ยแล้วก็สะดวกมีร้านอาหารอยู่หน้าเลยสินะ แล้วบ่อนอื่นถ้ามันจะบ่มีเบื้องในจะบ่มีอัน
ใครไหมใครไหมใครเมื่อกี้
ร้านอาหารบ่มีอีหยังยันเทื่อว่าเปอร์เซ็นต์บ่สะดวกใจนะเนาะ
จองแล้วนะซื้อแล้วมัน
บ่สิจ่าย
จอง
หลายคนนะ
เออคันว่าอันเพิ่นคันว่าอันไม่แน่นอนให้เราแล้วเราสิจ่ายเงิน
แม่เวิร์นสิจ่ายก่อน
อืมคันแน่นอนแล้วฮะอันนั้นจะจ่ายเงินแล้วก็
เลย
อันเอาเอากันแจเขียนจดกันแจห้องไปเลยว่าเบอร์นี้เบอร์นี้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวเรียกเรียกให้เราเลยได้
เอา แล้วก็ที่นั้นมาฮอดนี่แล้วเอา
ว่าเพิ่นมาแล้วก็ ว่าอัน ที่มาแล้วมาจอดระยะมันบ่ว่างอย่างนะเราจะจองไว้นานๆเนิ่นๆมันนี้ไว้เลย
แม่น แม่น
เราจะเอาข้ามห้องลุ่ม มีที่ห้องห้องลุ่ม
นี่
นี่ราคาตามนี้เลยเด้อผู้ใดสิมาพักนะ
ค่าห้องแสนห้าสิบกีบคืนอ๋อ
ติดแอร์เนาะห้องนี้ก็มีติดแอร์เนาะ เลือกบนห้องดูดิห้อง เขาเลือกได้ละไม่มีห้องอยู่ว่าง
มัน มันยังว่างอยู่นะเพราะว่ายังบ่มี
อ๋อ ฮัลโหล
แม่ก็ไป ไปเลือก
เอ้ยยังมาทางตลาด
ยี่ ท้องฟ้างามงามแถวนี้เนาะ I love มีสอ่า คิว อาร์ code อยู่บนหัน เพิ่นอ่าแม่ตู้เพิ่นว่าเพิ่นสินอน ห้องลุ่มเนาะ
ของที่แล้วเนาะ มา
จองอันนี้เขียนใช่ไหมที่มันว่า จองคืนวันที่สิบห้า
จองได้แล้ว เดี๋ยว อืมโอน แล้วโอนแล้วแม่นบ่
แม่นสามห้อง
สี่แสนห้า
สี่แสนห้า
จ้า แล้วเจ้าเรา
แค่อัน การห้องไม่ไม่นั้นนะ เอาคุณจะไม่มาเลยว่าว่าจะว่ามานำละ
อืม มาแล้ว
วิวงามไหมเนาะแถวนี้เนาะ
เอาอันนี้จะว่ามานำนะ
ซื้อก่อนเออเออ
อยากขึ้นไปถึงอ่ะ
แล้วให้อันนั้น
เออเอามาเนาะ
อืม
ฉันเอาเสื้อฉันไปด้วย
ไอ้นี่
อีตันนาจติ ตา <laughs> ว้าวฟ้าพอลมพัดมาเอาผมปิวเลยครับฟูแล้วทีมจะขึ้นไปทางถึงไปถ่ายให้เบิ่งลงมาจะสวยไหม อันนี้มันอุปกรณ์ทำความสะอาดเพิ่นแล้วก็ผ้าเพิ่นเพิ่นไปเปลี่ยน เดี๋ยวที่ขึ้นพาทุกคนไปเบิ่งทางถึงมา
มาเจาะห้องลุง
ตึง เอามาเบิ่งซื่อๆเนาะ <laughs> ตึงตึงตึง อืม แต่สิให้เบิ่งนี่
น้องอยากลงไปลุ่มไหมถ้า
แบบ ถ่ายไว้นี่นะเห็นตึกนะ ว้าวโทรศัพท์ตกลงไปเนาะ
มุนอันเนี้ย
มุนอายะ
ให้มันไหม
เมื่อหันบุญบ่มีอันกันวะ มันอ๋อเป็นคันไดลง
อ๋อมันเป็นอะไรตรงนี้
โอเค
ให้มันไหม
สะดุดล้ม นี่ เชอปินหน้าแล้ว นี่เห็นแล้วไปเมื่อแม่เวิร์นท่าแล้วไปแม่เวิร์นไปค่ะดอกห้องการ ตอนนี้เราก็ได้ห้องแล้วนะคะ ทุกคนเพิ่นนะบ่อยากเพิ่นบ่อยากเอาชั้นถึงเนาะ เพิ่นเอาชั้นลุ่มสามห้อง แม่เวิร์นได้จ่ายก่อนแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าต้องได้จ่ายก่อนบ่ซั้นแบบ มันไม่ได้เพิ่นย้ายทางบ่มานอนที่บ่ <laughs> ไปเมื่อ go to bed go to home
ไป
แม่บ่นเมื่อกี้นี่อ่ะแล้วเหรอลูกแล้วเหรอถ่ายรูปอยู่ตัว
ที่
ตัวแม่แท้ไทยนี่
ไปโก เดี๋ยวเมื่อเฮือนแล้ว
โกกลับบ้าน
ที่บ้านพัก
บ้านพักสารุณี ฮะ
ไทยมันลงไหมลงไทยเข้าไปในเห็นทางเข้าไปทาง
นี่ เห็นแล้วหนึ่งสอง
เอาไทยมันเห็นทางน้อยหนึ่งไปทางนั้นเออเออมันได้วิวที่เมืองงามๆเลยนะโอ้ย
อันนี้ทางเข้า
โอ้ยก็ไทยภาพนิ่งแด
ตึงตะดือตะดือ ทางเข้าไปทางนี้ นี่ไปบ้านพักสารุณี
ไม่พอว่าถ่าย
อันนี้ไทยอันนี้ทางมาเวียงจันทน์
นั้นทางมาเวียงจันทน์แล้วคนก็ขี่ลงมานี่แล้วก็พอดีมีบ้านพักยีเลยนะแม่เนาะ ไป go
ไทยครับ
ไปแล้ว
อันนี้เหรอ
ไปแล้ว ไป เอ๊ะกลับบ้าน ได้แล้ว
แนนแนนแนน
ไปเลย
โอ้ยสภาพแต่ละคน
สองแสนสองแสน
สองแสน
โอ้ น้ำท่วมฮ่า
อ่า
บ่ท่วมน้อยจ้ะ
ไทยผู้สาวเข้าบ้านพัก
<laughs>
ฮะ
มาลองไทยผู้สาวเข้าบ้านพัก
โอ้
คือสาวลาว
ฟ้าใสมีดีต้อนรับ
บ้านพัก
ฮะ
ก็ได้จองห้องไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็สิเมือแล้ว โอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย